ແມ່ມັນໄດ້ຫຼາຍໜຶ່ງ. ຕີງດູໄດ້ ດູໄດ້ຢູ່. ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍອອກມາໄຮ່ນະ ມື້ນີ້ອອກມາໄຮ່ ມື້ນີ້ກໍຊິມາຈູດເອົາຕໍຫົວເສືອນະ. ພໍດີແມ່ແຕງໂມວ່າເຫັນຮັງຕໍ່ ຮັງບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງວ່າ ຈັກຢູ່ໃສດອກ ມາຮອດກັບແມ່ແຕງໂມ ບໍ່ເຫັນແມ່ແຕງໂມ. ຢູ່ໃສຮັງຕໍ່ນະ? ໃກ້ໆນີ້. ໃຫຍ່ແທ້.
ໃຫຍ່ແລ້ວ ສ່ຳຄຸ.
ເບິ່ງຮັງຕໍ່ຫົວເສືອກ່ອນ ຈັກຢູ່ໝ່ອງໃດ. ໄລ່ຄວາຍເຂົ້າໄປແລ້ວເຫັນບໍ່?
ເອີ ຕາມຫຼັງຄວາຍໄປ ໄລ່ຄວາຍແລ້ວ ຄວາຍແຕ່ຂຶ້ນໂລດ ສູນຫ້າງມັນ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. ໃສ?
ໂອ້ ເຫັນບໍ່? ງາມັນກະບົກນ້ອຍ ຜູ້ ຫັ້ນນະ ຫັ້ນນະ.
ເອີ ເຫັນແລ້ວ ກັບໄປເບິ່ງ. ໂອ້ ຮັງໃຫຍ່ເນາະ. ວ້າ ແມ່ມັນຄືຫຼາຍແທ້. ບໍ່
ຮັງໃຫຍ່
ຍັງຢູ່ສ່ຳນີ້ນະ.
ຍັງບໍ່?
ໂອ້ ແມ່ມັນຫຼາຍນີ້ ຄ່ຳໆແລ້ວຈັ່ງຈູດນີ້.
ເຈົ້າຢູ່ໂຮງຮຽນນີ້ໄດ້
ໄດ້ຢູ່ ແມ່ມັນໄດ້ຫຼາຍໜຶ່ງ ມັນເປັນບາງຮັງດອກ. ກຳລັງວ່າຊິໄປຈູດຕໍ່ ຝົນກໍຕົກບາດນີ້. ຖ້າຝົນເຊົາກ່ອນ ຝົນຕົກແດດອອກ. ຝົນກໍແຮງມາແຮງມາແລ້ວບາດນີ້ ແຮງຕົກແຮງບາດນີ້ຝົນກະ. ພໍດີມາແຕ່ບ້ານເມຍບໍ່ຄົມມາ ກໍເລີຍແວ່ມາໄຮ່ເລີຍບາດນີ້ ກໍຊິມາຈູດຕໍ່ ມາກິນແລງ. ທີ່ແມ່ແຕງໂມພໍຮັງຕໍ່ໂທບອກ ແຕ່ວ່າຝົນຕົກໜັກເລີຍໄດ໋ມື້ນີ້ໄດ໋. ໂອ້ ແນມຈົນບໍ່ເຫັນເລີຍຕົ້ນໄມ້ທັງພຸ້ນ ທັງຝົນທັງລົມ. ຕອນນີ້ຝົນກໍເຊົາຕົກແລ້ວນະ.
ເອົາ ບັດນີ້ເຮົາຊິເອົາຕໍ່ແຫຼະ ໃສ່ເສື້ອກັນຝົນເອົາ. ນີ້ ສົ້ງກະ ສົ້ງກັນຝົນ. ເອົາອັນນີ້ນະ ໃສ່ນ້ຳມັນ ຈູດເອົາຕໍ່ກ່ອນ. ຝົນຕົກຫາກະຢານະ ເຂົ້າມາເອົາຕໍ່ ເອົານີ້ແຫຼະ ຫໍ່ກະເສື້ອຜ້າແພ. ຮັງບັກໃຫຍ່ນີ້. ຄຸໝົດ.
นะ ก็เอาได้ ตัวห่อนขนาด คุบักหลายๆหนึ่ง จักหน่อยจั่งเข้าไปเก็บเอา นี่นางมันคุออก ถือว่ายังหลายอยู่ได้ปะนี่ แม่มัน ได้ในคุออกไปหลายๆหนึ่งอันนี้ แต่เสียดาย จักหน่อยจั่งไปเก็บเอาอีก ให้แม่มันเซาอันนั้นก่อน มันก็เต็มซำนี้แหละ โอ้
โอ้ย
คือแม่หลายแท้นี่
โยมมันท่านอ้อ มันอยู่นำมันนะ
โอ้ หนักได้ถาดนี่ได้ มีแต่แม่มัน
เธอก็เหยียบไหล่มันเนาะ แต่คือ
เออ ก็ใส่เกิบแล้วบ่
ช่วงปักทอดนี่เลย
รู้จักอยู่ มีแม่ต่อยังสิถอดเกิบ เต็มคักแล้วสำนี่ ติงดูได้ ดูได้อยู่ ตัวนี้เต็มคักกันเลยนี่ ว่าจะเข้าไปเก็บเอานางต่อที่เหียได้นี่นะ แม่มันคือบินหลายแท้บัดนี้ แม่มันหากะมา ว่าจะเอาถ้วยไปเก็บเอานะ พอหล่นอยู่หั่นบักหลายๆหนึ่ง เก็บเอาก่อน เหียหลายเติบนี่ หลายเลยอยู่นี่นะ แม่มันก็บินแซวแซวอยู่ หมดละ ค่ำพอดี แม่แตงโมผูกควายละ สิได้เมือแล้วบัดนี้ เอานางต่อเมือแกงกินแลง นางต่อเมือแกะแต่เฮือนบ่เฮ้ย นะ ไปเก็บเอาได้หลายเติบยังอยู่นะกะ
เออ หลายช่ำนี้บ่เฮนี่นะ
ยังบ่ได้หลายหั่นนะ
มันคูเนาะ
มันหายาก มันอันนั้นก็เลยบ่เอา เอาเมือกินแลง เมือแกง
ทงยา
แกงใส่เห็ดแต่กะแซ่บเนาะ ย่างบ่คาเห็ดนะ
ยังอะไร
แซ่บโมโม่
ชิมเบิ่ง เนื้อกำวาว
กินแม่นั้นก็นั่งแน่นเลย
ใหญ่โพด
มาเชื่อพ่อโม่
ฮะ
มาแต่เมืองบ่
มาแต่อันนั้น บ้านเมียผมมาพุ้นละ
ผมมาก็ไปพุ้น พ่อมีเห็นมันเนาะ
เกี่ยวข้าวร่างทางมาแล้วมั้ง ถ้าเทิมเทาะเจ้านี่ไปเลย เจ้าขนมนะลูก
ใช่แล้วล่ะ ไปบัดนี้ เมือ ผักนี่ซื้อมาเพราะว่ามื้ออื่นสิจ้างคนเกี่ยวข้าว สิไปเฮ็ดลาบหมู เอาหมูป่าไปลาบสู่เขากิน
เรียบร้อย จะไปถึงละ
ไป เมือบัดนี้ เอานางต่อเมือแกงมื้อแลง ฮะ ได้มาฮอดเฮือน
สวัสดี
วันหยังมื้อนี้
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ เออ พอลงวัน เพราะว่าเจ้าลงโรงเรียน <laughs> มาแกะนางต่อแกงมื้อนี้ แกงกินแลง
โอ้ย มาแกงแม่ ทอดมาละ
มันเหี่ยอยู่หั่น 2 โล
เจ้าก็ไปเก็บมา
<laughs> เก็บไปเฮ็ดหยัง
มีอยู่
หาหยังอะล่ะ
อ่ะ อย่ามองค่ะแก
มาแม่มานะ ยังหอยคันกัด
ขี้กา กินไปแล้วไปขี้กา แกงใส่จิหลอบ่พอ
แกงใส่จิหลอนำก็แซ่บ
ใส่จิหลอ
แกงนางต่อใส่จิหลอ แกะ ใครไปขุดจิหลอมื้อนี้ เจ้า
ขาย
ขุดจิหลอมาขายบ่
ขายพอแล้ว
ขายได้เท่าไหร่มื้อนี้
เมื่อวานนี่ขาย
ขายได้เท่าไหร่วานนี้
50
ขายได้ 50 พัน
เท่าไหร่หัน ขายจิหลอหัน จักโต 50 หัน 100
จะขุดได้ 100 โตผู้
เพิ่นจะซื้อส่งซื้อเซอร์มันเนาะ
ซื้อ 60
ซื้อโซ่60
เดี๋ยวนี้เหลือ20,000
ซื้อโซ่60เลย
เดี๋ยวนี้เหลือ20,000เงินขายจิรอนะ
เฮ้ยโมชิพัน
เนี่ยมันเนี่ยโม
มึงซื้อบ่
ที่ขาดนะ
ซื้อขนม ซื้อยาสระหัวอีก
โอ้แกนั่งต่อ ได้ หลายกว่าเราก่อนเนาะ
อยู่หาทานในรอบนี้เราก่อนมาสามทาน แต่มันมีทอดลายลายก็นี่มีทอดเป็นเมน
เนี่ยพวกนี้คืองมมือ ใส่จิรอก็งมมือ
เอาโคมมันเลย โคมอยู่กระเป๋าดำนะ
เอาบอโฮมนะ ว้าว <laughs> จิรอเพิ่นไปขุดมามื้อนี้เมื่อวานเพิ่นขุดขายมื้อนี้เพิ่นขุดกิน ขุดกินก็จังได้เงินอีก
ได้
<laughs> ก็ซ้ำขุดมาขายแหละแต่ก็ ขุดมากินก็ยังได้เงินนำพอบัดนี้ ใส่ขี้และแกงใส่ กับนางตอ นางตอนี่ก็แกะแล้ว นี่ก็แบ่งไปให้เขาไม่เฒ่านำ จะหน่อยสิมาแกงกิน
ที่เราเอาใส่แล้วนี่เนาะ
แม่นน้องใส่นะ
เอาใส่พร้อม
แกงใส่จิรอ นางหมกเพิ่นไปขุดมา วันนี้แม่แตงโมก็สิมา แกง ขัวจิรอสุกก่อนวะ
ก็จะรอชุบก็จังเชื่อน้องต่
แกงจิรอใส่นางตอมานี่ ล้างแล้วบ่นี่นะ
อย่างแล้วต้องล้างความมันฮัด
ล้างก่อนนะ เบิ่งสินหมูก่อนว่ามื้ออื่น ยัง
อืม
ลายคือเก่าเพราะว่าบ่ได้กินเลย
อืม
ลูกก็บ่มักกันนะปานใด
อืม
สิเอาไปอัน
อันนี้เห็นได้ตัวนี้ได้
สู่อัน หาเห็นนะบ่
ส่ง
สิเอาไปสู่คนมา
เอาไปลาบ
ซอยเกี่ยวข้าวกิน เอามาซอยไว้มื้ออื่นไปเฮ็ดลาบ สันมันเลยนี่เนาะ
อืมนี่แหละ มัน
สันมัน หัวมันบ่แล้วจังต้มป้าหั่นแหละ
อ่ะอ๋อละวันนี้ เอาไปลาบ
ลาบหลายบ่ คนจะคนไปซอย
ยุ คลิปละมั้งคนงานคลิปคนบ่ เอาซีนมัน
เดี๋ยวเอาสีนมัน ไปอันนะ ซอยไว้
พ่อบ่ กัน
ท้องนี่กับพ่อคอยเบิ่ง
เอาอันนี้ลงก่อน
อันนี้สีนมันทั้งหมดเด้
ซีนขามัน
จะน้อยซอยไว้
เอาอันนี้ลง
จักหน่อยกินข้าวแล้วก็สิให้แม่แตงโมซอยซี้นหมูนี่ เฮ็ดอันลาบมื้ออื่น สินค้ามันนี่ ซอยแล้วฟักเฮ็ดลาบ ชวนเขากินเข้าไปซอยมื้ออื่น มาแล้ว โอ้เป็นตาแซ่บล่ะ คือใส่น้ำน้อยแท้
แล้วเชื่อน้ำเขาเบอร์
ล่นมันลายมันแตกเลย เดี๋ยวทาให้มันนั้น เปื่อยก่อนจังซอย ซอยไว้ มื้ออื่นแล้วเอาไปลาบ ชิ้นหมูป่า ชิ้นหมูตัวใหญ่นั่นตัวนี้หมูสามศอกนะ นานานังนานาแบบนี้นะ สุกแล้วมั้ง
ส่งบ่
หึ
ส่งบ่ มันบวมยังแข็ง
สุกแล้วกระโปง
มันบวมแล้วยังแข็งไม่ได้
บวมยังแข็ง จะตักกินเลยเลย
บาทหนึ่งเนาะ
จะหน่อยซอยสินหมูเด้อโมนี่ ซอยเห็ด มื้ออื่นแล้วไปเห็ดลาบสู่เขากินนี่ อืม
เอาไปบ่เลย
จี่หนังมันก่อน หนังหมู ยำแสบเลยหนังหมู สุกละ อ่ะตักสุกละ บวงนี่ตักได้น้ำมันบ่
อันนี้เอา กิโล
แนวแสบโหลดมานี่ ได้เอ้ย มากินข้าว หืม พอละ จะหน่อยจึงตักใหม่
มาดูแม่
เพื่อเหนียวแล้วเขานี่ ดำตัง วี่มันละ
วันหน้าเขามันช่วยบี
แกงนางตอ ใส่จีรอ บ่อยากป่ะ
อุ้ยไปกินห้างก็ เยอะมันเลย
อยากกินยัง
มีมากห้ามไปกินละ
กินข้าวแล้วแล้วป่ะ
ยันเป็นบงบ่ยังไม่เยอะ
โฆษณายานเป็นทางต่อ มาทำแบบนี้
ส่วนมุกเธออิ่มแล้ววะเพิ่นบ่มากิน นางต่อ
หยาบเนาะอีร้อยมันต้องโคก่อนเนาะมีหยาบเนาะ
อืม
โคมันชุก ต้องแข็งมีหยาบ
ปีกหนังหมูสุกแล้วไปจัก
กินกินหมู
เนาะ
นั่งมั้ง หนังหมูป่า
ได้อีละ
อืม หนังสามสองกันแหละในหยาบก็ได้เนี่ย
ไม่เอา อันนังจะพ่อนกองมาอ่อน
อืม
น่ะ
หมูน้อย
ตู้เย็นน่ะ
มาเจาะใบหมู น้องอ่อนๆที่ไม่เท่า
หยาบยำบ่ได้ มันขัวให้มันสุกเถอะ
เหมือนเมื่อหนังคำชอบ
อืมมัน
หนังชงชอบปลายกับตะวายนั่นนะชันมันนะ
อืม คือว่ามันยังยำได้อยู่จ้ะ
เออเฮาตู้เย็นมันแข็ง
ปิ้งเลยล่ะ
มันต้องชอบปลายนะ อาจจะเราก็จะวาย
เติมอีกก่อน แตงโมแต่พ่อยาแตงโมเจ้าหน่อยตู้อีนั่น
บอกตัวเองฮะ
โอ้จอยเลย
อืม พอจ่อยใช่
งกยังไปกินเลย
มีเยอะอิ่มละ
บ่มากินนางต่อมันนะ
นึ่งแบบมก
เบิ่งอ่ะอีพอนะคือจะอิ่มละ
พอแล้วจังไว้ให้ลูกสาว
คิดดิ
ยัน <laughs> ยันลูกสาวบ่อิ่ม
เจ้า พี่เจ้าตักกินหมดแล้วตัวนางต่อแล้วอีกยาแล้วไม่ยาน้องสาวอีก
<laughs> อ่ะจากนั้นแหละคั่วอันนี้ได้บ่ ซอยไว้ ซอยหมูนี่